น้ำมาถึงแล้ว แบเชื่อไหมนี่ว่าน้ำจะขึ้นมาได้นะ
ฮะเมื่อแรกก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะ
ไม่เชื่อนะ
เออ
พอตอนนี้
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจน สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Fishing by tee นะครับมาติดตั้งหน้างาน ที่กม.36นะครับผม มาติดตั้งหน้างานให้ของแบชื่อแบอะไร
ชื่ออบิดินอบิดิน
อบิดินนะครับ แปลงนี้สวยมากพื้นที่ เดี๋ยวเราจะส่งน้ำเป้าหมายเราคือส่งไปบ่อบนนะครับ เราจะทำการ ไปบ่อบนนู่น เพราะว่าตอนนี้น้ำแกมาจริงๆถึงแค่บ่อนี้แต่เราจะสูบไปนู่น ด้วยการ ตะบันจากข้างล่างนะครับ
你哪里的呀？
ข้างล่าง
在哪里？
นี่ที่เป็น
这边啊。
อ๋อแต่น่าเป็นนักก็สวยจวงไรจวงเราจะลาตอนที่เป็นจะได้เป็นตาสั่งไร
哦，还容易讲。
ที่เป็น นี่เราจะตะบันจากข้างล่างนี้ ตีขึ้นมานี่
哇，把挖呀呢。
นะครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
啊，对，
โอเคฮะ
คนจีน
โอเคตอนนี้เราก็ ต่อน้ำจากแหล่งน้ำมาเรียบร้อยแล้วมาใส่ถังแต่ตอนนี้น้ำออกแรงนะครับผมค่อนข้างจะแรง ตอนนี้เรากำลังจะเดินท่อสี่หุนขึ้นไปที่บ่ออยู่นะครับผมแต่ว่าของแปลงนี้เจ้าของใช้ท่อ PVC เลยนะครับ ก็ลงทุนนิดนึงใช้ท่อ PVC ก็จะดีในตรงของส่วนของลักษณะว่า มันอยู่ได้ถาวรครับผม มันอยู่ได้นาน มันจะพังก็มีวิธีเดียวก็คือตอนตัดหญ้าโดนครับผม โอเค แบแกก็ขยันนะครับช่วยสับ ให้ลงแบไอ้นั้นอย่าสับนะไอ้ต้นไม้อย่านะ
เนี่ย เนี่ย
มัดอยู่
ไม่ได้อันนี้
เดี๋ยวหัก ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำการรันเอาไปเวลาพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมตอนนี้ ให้เราปิดตัวนี้ก่อนนะปิดตัวหกหุน เราอย่าเพิ่งปล่อยน้ำไปก่อนตอนนี้ก็คือให้เราทำการตี ก็คือมาดูว่า ตีให้มีแรงดันอยู่ในเอเวก่อน เห็นไหมมันจะขึ้น
ใช่ใช่
เนี่ยพอมันขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ เราปล่อยน้ำไปเลย ก็คืออย่างนี้
อ๋อ
น้ำไปแล้วไปปุ๊บมันจะตกแล้วศูนย์ปิด ทำแบบนี้ซ้ำๆ นี่ เอ๊ะ
เออ
มันจะตกไหม
ตก
ตอนนี้คือน้ำไปแล้วโน่นนั่นไปหน้าไปถึงโน่นแล้ว แล้วก็ปิดให้มันตีก่อนให้มันสร้างแรงดันพอได้แล้วแล้วก็ปล่อยน้ำไป ระวังปูนเปียก
ไม่ถึงไม่ถึง
เนี่ยตอนนี้ฮะ ปิดให้มันตีก่อนให้มันได้มาใกล้ๆก็ได้เลย เรียนรู้สักไกลเลย
ให้ลุงเลี้ยงชัดๆเลย
คือตอนนี้น้ำมันจะต้องไปจนถึงระดับหนึ่งอ่ะมันถึงจะเสถียรเพราะตอนนี้เหมือนกับตอนนี้เหมือนตอนนี้มันเริ่มทำงานเริ่มดีแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถปล่อยไปหมดได้ น้ำลดเยอะไหม
ขึ้นไปเลย
น้ำไม่ล้นถังเหรอ
ขึ้นไปเลย
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวต้องลดสปริง มันหายแน่นอนอยู่แล้ว น้ำไม่ล้นถังเลยเหรอ
ไม่ล้นตอนนี้ตีน้ำนี่ไม่ล้นเลยมันลดลงไปทีละ
แสดง ว่าต้องตัด สปริงออกสักหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองตีให้น้ำมันจนให้มันถึงข้างบนก่อน ให้มันถึงข้างบนก่อนให้มันถึงยอดเขาก่อนตอนนี้มันตีไปน่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละ
เอาเลยเอาเลยน้ำล้นละ
โอ้ก็ล้นเร็วนี่
ขาดกันไม่เยอะ ขาดกันไม่เยอะหรอกน้ำเข้าเยอะหรอก
พี่ป้อม ผมว่า ลองไปดู บนบ่อ
น้ำพอไหม ถังน้ำพอไหม
น้ำตอนนี้เป็นไงพอไหม
พอ
พอแล้ว
ว่าขาดกันไม่เยอะ ตอนนี้ก็น้ำก็เสมอถังอยู่แต่ไม่ล้น
แสดงว่าไม่พอ
น้ำที่ว่าเข้าอ่ะมันไม่ค่อยไปที่ท่อเท่าไหร่
ไม่ อันนี้ทำอยู่ข้างบนรั่วไหม
นิดหน่อยมีบ้างมีบ้างยังไม่ดีเท่าไหร่
อ๋อเนาะ อาบัง ก็ทำดีๆข้างบนก่อนนี่
ตอนนี้นี่ ตอนนี้คือ
ข้างบนเนี่ย
น่าจะถึงบ่อแล้ว
สวยๆน้ำไม่รั่วน้ำพอแล้ว รั่วไม่พอเลยไงเพราะฝนตก หายหมด
เดี๋ยวผมลดสปริงก็ได้ลดสปริงลงให้สักหน่อย
เนาะ
เพราะตอนนี้สปริงมันตีหนัก ตีหนักได้น้ำเยอะแต่น้ำเดี๋ยวจะไม่พอ
ครับ
เดี๋ยวจะไปดูน้ำก่อนไหมตอนนี้ว่าเป็นยังไง เนี่ยน้ำถึงไหม
ถึงแล้วนะ
น้ำถึงไหม
เดี๋ยวก็ลงมา
ไม่ถึงก็ใกล้เคียงแล้ว
Dalam lah, dalam petang lah. Kalau kau dah ni petang lah.
น้ำลดเยอะไหม
Dengar kecek apa kan? Kita kamu tengok,
ก็ไม่เท่าไหร่
dengar kecek apa kan?
ถ้าได้ท่ออีกสักเส้นก็จะดีมากเลย ไปมาเติมน้ำอ่ะ
เติมน้ำอ่ะ
เพราะน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะนะ
เดี๋ยว วันจันทร์ ว่างคันนี้ต่อมา
ไปต่อจากข้างบนอีกสักเส้น
ใช่ใช่
ทำดีๆเลย
เอา10 เซนนะ
ใช่อีกสักเส้น
10 เซนไม่ได้
10 เส้นไม่ได้ต้อง15เพราะไอ้นี่ก็10 เส้นถึงแค่ตรงนั้นเอง
เออ
ไปต้องมีอย่างน้อย15 20อ่ะถ้าจะไปต่อข้างบนนู่นนะ
เออ
ข้างบนน้ำ
น้ำ
มีใช่ไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวจะขึ้นไปดูบนบ่อ
น้ำเยอะนะ
ไปดูข้างบนเลยไหม เดี๋ยวไอ้ป้อมอยู่หน้าบอกว่าได้เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนดู
ผมใช้เป็นนะ
โอเค
ไป
นี่ครับตะบันอยู่ตรงนี้ ส่งไปหน้าเขาของเขานู่น ไกลนู่นนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู น้ำ ว่ามันไปได้จริงๆ ถ้าแบไปต่อพ่อมาเพิ่มอีกสักเส้นจะดีมากเลย ดูนี่ครับ นี่คือหน้าเขาของเขาที่ ใช้ส่ง ท่ออยู่ตรงนี้ นี่คือหน้าเขา ส่งจากข้างล่างนู่น ที่ต้นไม้ใหญ่ โอ้ข้างล่างนู่นในหุบนู่น นั่นครับท่อที่ส่งขึ้นไป เฮ้ย ไปดูกัน โอ้ย หอบ เหนื่อย
ตอนที่มัสแตง ถึงคราวนี้
ได้แรงออก นู่น โอ้ย นั่น ส่งจากข้างล่างนู่นตะบันอยู่ข้างล่างนู่น ระยะ120กว่าเมตร โอ้น้ำเต็มท่อ ไป นั่นครับบ่ออยู่นั่น โอ้ยหอบ โอ้เห็นน้ำแล้ว
ไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ใช่ โอ้ไหลเสถียร
ถือว่าเร็ว
มีขวดไหม ต้องมาวัด
อ๋อมีขวด
มาวัดดูว่ามันใช้กี่ โอ้น้ำเยอะ น้ำออกค่อนข้างเยอะเลย
มันก็ถือว่ากี่นาทีได้เท่าไหร่ละ
ใช่ น้ำมาถึงแล้ว แบเชื่อไหมนี่ว่าน้ำจะขึ้นมาได้นะ
เมื่อแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ
ไม่เชื่อนะ พอตอนนี้
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจนนะน้ำมาปุ๊บ
ยิ่งกว่าเชื่ออีก
ยิ่งกว่าเชื่อทำ
ได้ดูกับตาตัวเอง
ได้เห็นกับตานี่คือเชื่อเลย แรกๆคือพูดปากเปล่านี่
ปากเปล่าไม่กับตา
มันจะขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหม
ความคิดมันอย่างนั้น
ได้ โอเคตอนนี้ก็มีน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า น้ำหนึ่งอันนั้นน้ำ1 ลิตรไหม
Selia, selia, ibu selia.
ให้ได้อย่างน้อย1 ลิตรอ่ะ
1 ลิตรเลยนะ
ไม่ใช่นั้น850เนี่ย ขวดโค้กขวดอะไรได้ โอเคดู วิวนะครับผม
วิวสวยอย่างเนี้ย
โอ้วิวสวยจริงๆน้ำมาแล้วปกติน้ำของแบแกจะถึงแค่ตรงนั้นนะครับมันไม่ถึงตรงนี้
นู่นที่บอก
ตอนนี้น้ำถึงบ่อบนแล้ว ทุเรียนไม่ตายแล้วทีนี้ โอเคตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลากันดูนะครับว่า อันนี้เป็นขวด 1.25 ลิตรนะครับผมขวดโค้กเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าขวด 1.25 เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่โอเคเริ่ม1 2 3นี่นะครับ
โอเค
กี่วิแล้วเว้ย
13 วิ 14 วิ
14 วิโอ้
6 วิ
เร็วนะ แต่ว่าหกไปก็เยอะแล้วนะ
ครับ
ได้ 1.25 ลิตร
โอเคหยุด36 วิ1 ลิตร
เอา30 วิดีกว่านะ
1.25 ตีว่ามันเพราะว่ามันหกไปเยอะ
ไม่1 ลิตรเอา30 วิ ได้ไหม1 ลิตรเอา30 วิ
1 ลิตร30 วิอ่ะ
นี่ 1.25
นี่ 1.25 ก็1 ลิตรก็ประมาณ30 วินะ
1 ลิตร30 วิ
ใช่
ใช่
เพราะว่าถ้า1 ลิตร 30 1 ลิตร30
มันคิดง่าย
วิก็เท่ากับว่า1 นาที2 ลิตร1 นาที 2 ลิตร
1 นาที 2 ลิตรโอ้ได้
โอเค น้ำออกเยอะเลย มีน้ำใช้แล้ว เสร็จงานแล้วครับผมตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกัน แปลงนี้มีน้ำใช้แล้วนะครับผม
ไปทางนี้เหรอตรงนี้เหรอใช่
โอเค ตรงไปเลยขึ้นทางป่ายางนะ
นี่